เอาละครับมื้อนี้นะเฮาสิร่วมมือกันเฮ็ดกับข้าวครับ
เอ้
เฮ้
ย
เฮาสิเฮ็ดแบบแซ่บๆแล้วก็มุนอุ้ยปุ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
มันสิเลื่อยหนังตอนนี้วะเอาพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยเฮ้
เอ้ ย
เดี๋ยวเฮาจะแบ่งหน้าที่กันนางก้อยสาวเลยตำบักหุ่งนะ
ฮันแนว
ฝันทอดปลา
ฮันแนว
สิได้กินหรือบ่ได้กินมาดูกัน
ไม่บ่ไม่กัน
เบื้องต้นขอบคุณร้านสีบางหลวงนะครับสีบางหลวงอาหารแปรรูปด้วยที่ส่งปลาสลิดแดดเดียวกับปลาคอแดดเดียวมาให้เฮานะครับปลาดีเพิ่นส่งมาประมาณ4 โลแหละแต่ว่า เมิดกว่าที่ได้ไทยเบิดก่อน เหลือซ้ำนี่ละ <laughs> ใส่ลงไปเลยลูกพ่อ
ใส่ลงไปแล้ว
สู้เขา เอ้ย กระเทยแห้งโพดคือบ่เอาปลาสลิดออกมา
เอา
มันบ่แม่นอันไข่ปลาคอได้มันไปใส่น้ำกันน่ะ
เอา
บ้าบ่
ไม่ว่าใครปากคอ
โอ้ย นางก้อยตำบักหุ่งครับเอาลุยเลย ตำ หลอดบ่นอกคนทอดปลากู เอาปิดปลาด้วยเอาปิ้นเอาปิ้นเองเฮ็ดเองหัดเฮ็ดเอง <laughs> เอาหัดเฮ็ดเอง เอา <laughs> ได้แล้ว อ่ะ โอ้
เอานี่ใส่
น้ำตาลตำยัง
ตำแล้ว
เอาตำใส่เสร็จมาหุงเลย
ใส่บะฮุง
ใส่ใส่
โอเค
อ๋อ
จวก
ส้ม
จึกทิมเปลือกลงไปเลยเป๊ะ
ใส่เลย ตืดตืดตืด
ปลาร้าลงไป
พอ
โอ้ปลาร้าน้ำตาล
ฮึ
เอ้ยเอ้ย
บโอ้ ย ชูรสชูรสชูรส น้ำตาลชูรสหน่อยนึง
ใส่ชูรส
ปลาใส่
น้ำปลา จืดจืดจืด
พอ
โอ้ยเนาะโย่
โย่โย่โย่
โย่ตามไป
โอ้
เส้นบะฮุ้งแล้วมาเลย
จะลงใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ฮึบ
ฮึบ นี่
เฮ้ย
ตามเลยน้ำตาล
ตามเดี๋ยวมันเอาเก็บได้ยัง
เก็บซะเก็บซะ
เก็บได้ยัง
เก็บ น้ำมันมา
เอาวางไว้วางไว้
เทถาดใหญ่ก่อนเลยโบ๊ะโอ้โห บัดทีนี้เขามาเทของน้ำตาลกันครับมาอ้าวโอ้โห ของน้ำตาลก็เป็นได้แซ่บตำเองฝีมือเองปลาทอดใส่นี่เลยแล้วกัน นี่ฮะ ซิมมาดิมา โอ้ เอาชิมเลย
ชิมดิเอาบ่ ตำก่อนคำแรก
อู้ยังแซ่บเลย พอลองชิมมึง
แก้วหันซิมอยู่
น้ำตาลแซ่บไหม ชิมของน้ำตาลสิ
แซ่บบ่ แซ่บ
น้ำตาลพอดีเลย
ฝีมือเอง
ฝีมือเอง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ช่องบุญมาพาจ๊วดมีแต่ความมวลความสุขเท่านั้นมื้อนี้ลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ
จ้า
อืม